ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองศูนย์เก้าสวรรค์เข้าข้างซีเหลียง หลิวผิงเกาสายหน้าฝ่าบาทกำลังทรงพระครรภ์อยู่ทรงลำบากมากแล้วเรื่องใดที่พวกเราจัดการได้ก็ไม่ควรนำไปรบกวนการพักผ่อนของพระองค์เจ้ารีบไปถ่ายทอดคำสั่งก่อนข้าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วจะรีบตามไป ขอรับ นอกเมืองเจียงจือ ตู้ซานเป่าหันกลับไปมองค่ายทหารของซีเหลียงแวบหนึ่งจากนั้นตะโกนสุดเสียงถอยรีบถอยทัพเร็วเข้า แม่ทัพซีเหลียงสั่งให้ทหารรีบขี่ม้าไล่ตามทหารต้าโจวไปด้วยความโมโหทว่าตอนนี้ซีเหลียงยังไม่พร้อมที่จะบุกเมืองเจียงจือการส่งทหารไล่ตามไปเท่ากับเป็นการส่งพวกเขาไปตาย แม่ทัพชราชุยซานจงจึงไม่อนุญาตให้ทหารซีเหลียงไล่ตาม การโยนประทัดเข้าไปในค่ายทหารของซีเหลียงทำให้ทหารซีเหลียงที่ยังพักผ่อนไม่เต็มที่สะดุ้งตื่นขึ้นทหารซีเหลียงไม่ได้พักผ่อนอย่างสงบอีกต่อไป เมื่อปลอบขวัญม้าและดับไฟเสร็จเรียบร้อยบรรดาแม่ทัพซีเหลียงจึงพากันไปยังกระโจมของแม่ทัพชราชุยซานจงด้วยความโมโหต่างกล่าวว่าจะบุกโจมตีเมืองเจียงจือให้ราบคาบ แม่ทัพชราชุยซานจงเห็นบรรดาแม่ทัพและทหารซีเหลียงเริ่มเดือดดาลจึงรู้ว่าจะรอต่อไปไม่ได้แล้วพวกเขาต้องให้บทเรียนแก่ต้าโจวสักครั้ง เมื่อเขาลุกขึ้นยืนก็เห็นสายลับคนหนึ่งเดินเข้ามาด้านในจากนั้นคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้นรายงานท่านแม่ทัพเมื่อคืนเมืองไปหลงเตรียมจัดเสบียงเพื่อส่งมายังเมืองเจียงจือในวันพรุ่งนี้แล้วขอรับ สวรรค์เข้าข้างซีเหลียงจริงๆแม่ทัพชราชุยซานจงกล่าวเสียงดังลั่นอย่างมั่นใจเตรียมจัดทัพบุกโจมตีเมือง จู่ๆไฟในค่ายทหารของซีเหลียงที่ล้อมอยู่นอกเมืองเจียงจือสว่างจ้าขึ้นทั้งค่าย เมื่อหลิวผิงเกาเห็นพวกของตู้ซานเป่าเข้ามาในเมืองแล้วจึงรีบตะโกนสั่งรีบปิดประตูเมือง เมื่อเห็นทหารซีเหลียงยังไล่ตามมาไม่หยุดหย่อนใจของหลิวผิงเกาจึงตึงเครียดตลอดเวลาเมื่อเห็นพวกของตู้ซานเป่ากลับเข้ามาในเมืองเรียบร้อยประตูเมืองถูกปิดสนิทลงหลิวผิงเกาที่ยืนกำดาบที่เอวแน่นจึงถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกทันทีเวลานี้เขาจึงรู้สึกว่าฝ่ามือของเขาชื้นไปด้วยเหงื่อ หลิวผิงเการีบเดินลงไปด้านล่างกำแพงอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นตู้ซานเป่าก้าวลงจากหลังม้าเขาจึงรีบเข้าไปตวาดลั่นตู้ซานเป่าผู้ใดสั่งให้เจ้าบุกไปโจมตีค่ายทหารของซีเหลียงกัน เจ้าไม่รู้หรือว่าฝ่าบาททรงไม่อนุญาตให้พวกเราบุกไปโจมตีค่ายทหารของซีเหลียง ตู้ซานเป่าลงจากหลังม้าจากนั้นหัวเราะแห้งๆข้าเห็นว่าท่านแม่ทัพหลิวเองก็อยากบุกโจมตีซีเหลียงจึงกล้าทำเช่นนี้ขอรับ มันได้ผลลัพธ์ดีไม่ใช่หรือขอรับทหารซีเหลียงสะดุ้งตกใจตื่นเพราะเสียงประทัดกันทั้งค่ายเลยขอรับ ข้ากลัวว่าเจ้าจะทำเสียเรื่องมากกว่าหากซีเหลียงยกทัพบุกโจมตีเจียงจือก่อนเวลาจะทำเช่นไร เจ้าจะทำลายแผนการใหญ่ของฝ่าบาทของพวกเราหลิวผิงเกาตวาดลั่น หลิวผิงเกาเพิ่งคิดได้เมื่อครู่ว่าเหตุใดไปชิงเหยียนจึงไม่อนุญาตให้พวกเขาบุกโจมตีค่ายทหารของซีเหลียง ไปชิงเหยียนเพิ่งให้คนนำจดหมายออกไปจากเมืองได้ไม่นานเมืองไปหลงอยู่ใกล้เมืองเจียงจือจึงยังไม่น่าเป็นห่วงนักทว่าด่านเย่เฉิงอยู่ค่อนข้างไกลจากเมืองเจียงจือหากจดหมายยังส่งไปไม่ถึงแล้วพวกเขาบุกไปโจมตีค่ายทหารของซีเหลียงหากซีเหลียงยกทัพบุกมาโจมตีเมืองเจียงจือแล้วทัพเสริมมาช่วยเหลือไม่ทันจะทำเช่นไร ตู้ซานเป่านิ่งอึ้งเขาไม่ได้คิดลึกถึงเพียงนั้นคงไม่กระมังขอรับฟ้ามืดเช่นนี้พวกเขาจะบุกโจมตีเมืองได้อย่างไรขอรับ สิ้นเสียงของตู้ซานเป่า ทหารทุกคนได้ยินเสียงกลองศึกของซีเหลียงดังสนั่นขึ้น บุกโจมตีเมืองแล้วหลิวผิงก็เบิกตาโพลง ตู้ซานเป่าคิดไม่ถึงว่าการลอบบุกไปโจมตีค่ายทหารของซีเหลียงครั้งเดียวจะทำให้พวกนั้นเปลี่ยนเวลาโจมตีเมืององค์เช่นนี้ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงทันที ท่านแม่ทัพหลิวทำเช่นไรดีขอรับข้าแค่อยากให้ทหารซีเหลียงไม่มีเวลาพักผ่อนเท่านั้นเองขอรับตู้ซานเป่ามีสีหน้าตื่นตระหนกขึ้นทันทีข้าทำลายแผนการของต้าโจวแล้วใช่หรือไม่ขอรับ เมื่อไปชิงเหยียนได้รับข่าวก็ตกอยู่ในอาการตะลึงเช่นเดียวกันทว่าสงครามมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอโชคดีที่ไปชิงเหยียนเตรียมพร้อมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนางสั่งให้ฝึกฝนชาวบ้านในเมืองเจียงจือพอสมควรแล้วที่สำคัญจดหมายถูกส่งออกไปจากเมืองแล้วเช่นเดียวกัน ไปชิงเหยียนมัดผมสูงสวมชุดเกราะสีเงินจากนั้นหยิบธนูเซ่อหรือพาองครักษ์ไปมุ่งหน้าไปยังกำแพงเมือง หลิวผิงเกาที่กำลังสั่งให้ทหารกำแพงเตรียมรับมือได้ยินเสียงทหารทำความเคารพฝ่าบาทจึงรีบเดินลงไปจากกำแพงเมือง ตู้ซานเป่าที่ก่อเรื่องรีบเดินตามหลังหลิวผิงเกาไปหาไปชิงเหยียนทันที เมื่อเห็นไปชิงเหยียนลงจากหลังม้าหลิวผิงเการีบคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้นพลางกล่าวขอขมาฝ่าบาท กระหม่อมขัดพระบัญชาของฝ่าบาทส่งทหารออกไปโจมตีค่ายทหารของซีเหลียงนึกไม่ถึงว่าจะทำให้ซีเหลียงบุกโจมตีพวกเราก่อนเวลาเช่นนี้ฝ่าบาทได้โปรดลงโทษกระหม่อมด้วยเถิดพะยะค่ะ ตู้ซานเป่าไม่คิดว่าหลิวผิงเกาจะรับความผิดทุกอย่างไว้เองเช่นนี้เขาจึงรีบกล่าวขึ้นอย่างรู้สึกผิดมากกว่าเดิมไม่ใช่พะยะค่ะฝ่าบาท กระหม่อมเป็นคนฝืน นี่ไม่ใช่เวลามาแย่งกันรับผิดไปชิงเหยียนโยนแส้มาให้องครักษ์ไปจากนั้นเดินผ่านร่างของหลิวผิงเกาและตู้ซานเป่าขึ้นไปบนกำแพงทันที หลิวผิงเกาและตู้ซานเป่ารีบเดินตามหลังไปชิงเหยียนขึ้นไปบนกำแพงเมือง ไปชิงเหยียนมองไปทางเบื้องหน้าเมื่อเห็นทหารซีเหลียงกำลังรวมพลกันอยู่หญิงสาวหันไปสั่งรีบตีกลองเรียกรวมพลชาวบ้านทุกคนซีเหลียงกำลังจะบุกโจมตีเมืองแล้ว ไม่นานเสียงกลองดังสนั่นขึ้นกลางเมืองเจียงจือทันที ทหารต้าโจตีกลองปลุกชาวบ้านให้ตื่นซีเหลียงบุกโจมตีเมืองแล้วซีเหลียงบุกโจมตีเมืองแล้ว หากปกป้องเมืองเจียงจือไว้ไม่ได้พวกเราจะถูกสังหารทิ้งทั้งเมือง เมื่อชาวบ้านในเมืองเจียงจือได้ยินว่าหากซีเหลียงบุกเข้ามาในเมืองได้สำเร็จจะสังหารพวกเขาทิ้งทั้งหมดทุกคนจึงหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่ทหารซีเหลียงสังหารชาวบ้านซีเหลียงด้วยกันเองที่นอกเมืองขึ้นมาทันทีทุกคนต่างรีบตื่นนอนและเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างกระตือรือร้นต่างหยิบอาวุธในบ้านของตัวเองวิ่งไปยังกำแพงเมืองพลางตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้ออกไปช่วยกันต่อต้านศัตรูซีเหลียงกำลังบุกโจมตีเมืองแล้ว ก่อนหน้านี้ไปชิงเหยียนสั่งให้หลิวผิงเกาพาทหารไปช่วยฝึกฝนวิธีต่อสู้ให้ชาวบ้านมอบหมายหน้าที่รักษาอาการบาดเจ็บของทหารและขนอาวุธและของใช้ที่จำเป็นขึ้นไปบนกำแพงเมืองให้ชาวบ้าน ดังนั้นทหารบนกำแพงเมืองต้องยิงธนูอย่างแม่นยำลูกธนูทุกดอกมีค่าห้ามยิงพลาดเป้าแม้แต่ลูกเดียว การฝึกฝนในช่วงหลายวันที่ผ่านมาไม่ได้เปล่าประโยชน์เมื่อเสียงแตรและกลองศึกบนกำแพงเมืองดังขึ้นชาวบ้านจึงพากันกระจายตัวไปยังกำแพงเมืองทิศต่างๆตามที่เคยฝึกฝนมาทันทีทหารต้าโจง้างสายธนูเต็มเหนี่ยวรอเวลาที่กองทัพซีเหลียงจะบุกเข้ามาถึงระยะยิงธนูชาวบ้านช่วยกันขนลูกธนูขึ้นไปบนกำแพง ชาวบ้านบางคนที่ร่างกายกำยำยืนอยู่หลังเครื่องยิงธนูอย่างเตรียมพร้อม ไปชิงเหยียนยืนมองกองทัพซีเหลียงที่กำลังจะบุกมาโจมตีเมืองเจียงจืออยู่บนกำแพงเมืองนิ่งแม้นางจะมองไม่เห็นร่างของแม่ทัพชราชุยซานจงในกองทัพซีเหลียงทว่า นางมองเห็นแม่ทัพใหญ่คนอื่นในกองทัพซีเหลียงแล้วหญิงสาวง้างสายธนูเซ่อหรือหยิบลูกธนูออกมาจากเอวเล็งไปยังตำแหน่งที่ไกลออกไป ทหารบนกำแพงเมืองเจียงจือทั้งสี่ทิศอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แม่ทัพชราชุยซานจงไม่ได้ตั้งใจจะบุกโจมตีเมืองเจียงจือจริงๆเขาไม่ได้นำทัพบุกไปทางประตูทิศใต้ของเมืองเจียงจือเท่านั้นทว่านำทัพบุกไปยังประตูทุกทิศของเมืองเจียงจือ แม้กองทัพของเขาจะมีจำนวนมากจนน่าหวาดหวั่นทว่าคงไม่ได้ผลสักเท่าใดนักแต่หากว่ากองกำลังในเมืองมีไม่มากพอการบุกโจมตีทั้งสี่ทิศเช่นนี้คงทำให้ต้าโจวป้องกันลำบากอยู่เหมือนกัน ทว่าสิ่งที่แม่ทัพชราชุยซานจงไม่รู้ก็คือการที่ทหารซีเหลียงไม่อนุญาตให้ชาวบ้านซีเหลียงอพยพออกจากเมืองทั้งยังสังหารชาวบ้านสีเหลียงทำให้ชาวบ้านสีเหลียงที่อยู่ในเมืองเจียงจือพร้อมลุกขึ้นช่วยต้าโจวปกป้องเมืองเจียงจืออย่างเต็มที่ ตอนนี้พวกเขากลายเป็นชาวบ้านของต้าโจวแล้ว ผู้ใดไม่กลัวถูกกองทัพซีเหลียงสังหารหากพวกนั้นบุกเข้ามาในเมืองได้สำเร็จกัน การเข้าร่วมของชาวบ้านซีเหลียงเหนือความคาดหมายของแม่ทัพชราชุยซานจงเขาคิดว่าไม่ว่าอย่างไรชาวบ้านเหล่านี้ก็ล้วนเกิดและเติบโตมาในแคว้นซีเหลียงเกือบครึ่งชีวิตไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ควรเข้าข้างซีเหลียง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สิบสอง สิบช่วยแก้สถานการณ์ ชาวบ้านซีเหลียงในเมืองเจียงจือยอมกลายเป็นชาวบ้านของต้าโจวเพื่อมีชีวิตรอดต่อไปและมีอาหารประทังชีวิตเท่านั้นเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าชาวบ้านซีเหลียงจะช่วยเหลือต้าโจวต่อต้านกองทัพซีเหลียง กองทัพซีเหลียงเคลื่อนทัพมาจากเมืองที่ห่างไกลพวกเขาไม่มีเครื่องทุ่นแรงอย่างเครื่องยนต์หินพวกเขาต้องโจมตีเมืองอย่างลำบากแน่นอน ดังนั้นเมื่อเกิดการบุกโจมตีเมืองครั้งแรกกองทัพต้าโจวจึงใช้ธนูยิงใส่กองทัพซีเหลียงอย่างแม่นยำและต่อเนื่อง ไปชิงเหยียนมองกองทัพซีเหลียงที่บุกเข้ามาอย่างไม่กลัวตายพลางตะโกนเสียงดังลั่น หลิวผิงเกาจุดไฟที่ลูกธนูบนเครื่องยิงธนู พะยะค่ะ หลิวผิงเการับคำจากหันไปสั่งให้ลูกน้องวิ่งไปสั่งงานชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างกำแพง เว่ยจงอยากให้ไปชิงเหยียนไปยืนหลบอยู่ด้านหลังตนทว่าไปชิงเหยียนกลับหยิบลูกธนูขึ้นมาอีกดอกจากนั้นยิงออกไปลูกธนูของหญิงสาวแม่นยำไม่เคยพลาดเป้า เมื่อได้รับคำสั่งจากหลิวผิงเกาชาวบ้านจึงช่วยกันเติมน้ำมันใส่ขวดดินปิดปากขวดแน่นจากนั้นส่งต่อให้ชาวบ้านที่รออยู่บนกำแพงอย่างรวดเร็วกองทัพต้าโจวไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องอาวุธจะมีไม่เพียงพอเลยด้วยซ้ำด้านหน้าสุดของเครื่องยิงธนูมีขวดดินบรรจุน้ำซึ่งไฟกำลังลุกมันผูกติดอยู่เมื่อลูกธนูไฟลอยไปตกกลางกองทัพซีเหลียงไฟลุกโหมขึ้นทันที เมื่อน้ำมันไฟที่บรรจุอยู่ใส่ขวดดินแตกออกกลางอากาศจึงเปรียบเสมือนลูกไฟที่ตกลงมาจากท้องฟ้ากองทัพซีเหลียงต่างส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ท้องฟ้าเริ่มมีแสงสว่างแรกของวันสาดส่องออกมา เมื่อเห็นว่าท้องฟ้าใกล้สว่างเต็มที่แล้วต้าโจวจึงโจมตีอย่างรุนแรงกว่าเดิม ตอนนี้บริเวณติดกับกำแพงเมืองเจียงจือเต็มไปด้วยศพของทหารซีเหลียง ไปชิงเหยียนออกแรงถึงขีดสุดแล้ว ตอนนี้ร่างของนางท่วมไปด้วยเหงื่อ แม่ทัพชราชุยซานจงเห็นการป้องกันเมืองที่ดุดันและเข้มแข็งของกองทัพต้าโจวจึงกำที่วางแขนบนรถศึกแน่นอย่างตกตะลึง กองทัพต้าโจวมีจำนวนมากกว่าที่เขาคาดการไว้อย่างนั้นหรือ ไม่มีทางเป็นไปได้ก่อนไปชิงเหียนมาถึงเมืองเจียงจือมีเพียงทหารคุ้มกันเมืองจำนวนหนึ่งเท่านั้นไปชิงเหยียนพาทหารมาเพียง สองพัน กว่านายรวมกันแล้วเมืองเจียงจือน่าจะมีทหารเพียง ห้าพัน กว่านายเท่านั้น กองทัพซีเหลียงบุกโจมตีเมืองเจียงจือทั้งสี่ทิศพร้อมกันพวกเขาโจมตีอย่างรวดเร็วและพร้อมเพรียงถึงเพียงนี้คนเพียงหลักพันไม่มีทางต้านทานพวกเขาได้แน่นอน ตอนนี้พวกเขาเริ่มบุกโจมตีเมืองแล้วหากทำให้ฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บไม่ได้แม้แต่น้อยจะไม่เป็นผลดีต่อซีเหลียง ดังนั้นเขาจำเป็นต้องทำสงครามต่อไปเรื่อยๆ เดิมทีแม่ทัพชราชุยซานจงแค่อยากบุกโจมตีเมืองเจียงจือเพื่อล่อให้กองทัพเสริมจากด่านเย่เฉิงบุกมาช่วยเหลือเขาจะได้ดักซุ่มโจมตีทำลายกองทัพด่านเย่เฉิงเหล่านั้นได้เท่านั้น ทว่าตอนนี้เมื่อเห็นท่าทีของทหารต้าโจวบนกำแพงเมืองเจียงจือฮึกเหิมขึ้นเรื่อยๆแม่ทัพชราชุยซานจงจึงเริ่มเปลี่ยนแผน ไม่ว่าอย่างไรตอนนี้ทัพเสริมของซีเหลียงก็ไปดักปล้นเสบียงอาหารของต้าโจวแล้วไม่นานพวกเขาคงปล้นเสบียงได้สำเร็จ ตอนนี้ทหารซีเหลียงของพวกเรากำลังฮึกเหิมขึ้นเรื่อยๆยิ่งโจมตีพวกเขายิ่งไม่กลัวตายต่างสาบานว่าจะยึดเมืองเจียงจือมาให้ได้หากเขาเรียกทหารซีเหลียงเหล่านั้นกลับมาในตอนนี้พวกเขาคงหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปแน่นอน ก่อนหน้านี้ที่เขาเอาแต่ล้อมเมืองไม่ยอมโจมตีเป็นเพราะขาดแคลนเสบียงอาหารบัดนี้เสบียงอาหารใกล้จะตกเป็นของพวกเขาแล้วเขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนบุกโจมตีเมืองเจียงจือเพื่อจับเป็นจักรพรรดินีแห่งต้าโจวจากนั้นค่อยดักซุ่มโจมตีทัพเสริมของด่านเย่เฉิงถึงแม้จะดักซุ่มโจมตีไม่สำเร็จทว่าเขามีจักรพรรดินีแห่งต้าโจวอยู่ในมือแล้วพวกเขายังต้องกลัวทัพจากด่านเย่เฉิงอีกหรือ แม่ทัพชราชุยซานจงคำนวณเวลาที่สายลับซีเหลียงจากด่านเย่เฉิงนำข่าวมารายงานและเวลาเคลื่อนทัพของแม่ทัพคูมอกันด่านเย่เฉิงอยู่ในใจ จากนั้นตะโกนขึ้นเสียงดังลั่น ทหารกล้าของซีเหลียงทุกคนสงครามครั้งนี้พวกเราไม่มีทางให้ถอยหนีกองทัพหลักของต้าโจวใกล้บุกไปถึงเมืองหวินจิงแล้วหากเมืองอวินจิงถูกตีแตกซีเหลียงจะดับสูญทันที ทหารกล้าทั้งหลายพวกเราต้องยึดเมืองเจียงจือให้ได้ภายในบ่ายของวันนี้พวกเราต้องจับเป็นจักรพรรดินีแห่งต้าโจวให้ได้เพื่อแก้สถานการณ์ของซีเหลียงในตอนนี้บุกเข้าไป ทหารของซีเหลียงได้ยินเสียงตะโกนของแม่ทัพชราชุยซานจงพวกเขารู้ดีว่าสงครามครั้งนี้คือสงครามตัดสินชะตาของแคว้นซีเหลียงผู้ใดอยากให้แคว้นของตัวเองดับสูญกลายเป็นคนไร้บ้านบ้างพวกเขาไม่มีทางให้ถอยหนีแล้วหากต้องการปกป้องซีเหลียงก็ต้องบุกโจมตีอย่างถึงที่สุด ทหารซีเหลียงกำลังจะทำสงครามครั้งสุดท้ายพวกเขาล้วนยินดีสละชีพของตัวเองเพื่อแผ่นดินทุกคนบุกไปด้านหน้าอย่างไม่กลัวตาย ทหารต้าโจวที่อยู่บนกำแพงรู้ว่าจักรพรรดินีของพวกเขาอยู่บนกำแพงกับพวกเขาด้วยทุกคนจะไม่ปล่อยให้เมืองเจียงจือถูกตีแตกอย่างแน่นอน ส่วนชาวบ้านในเมืองเจียงจือยิ่งกลัวธรรมเนียมการสังหารล้างเมืองของกองทัพซีเหลียงพวกเขากลัวว่าหากซีเหลียงบุกเข้ามาในเมืองได้สำเร็จพวกเขาถูกสังหารในฐานะกบฏของซีเหลียง ดังนั้นพวกเขาจึงพากันเร่งส่งอาวุธขึ้นไปบนกำแพงให้ทหารต้าโจวอย่างสามัคคี สองแคว้นทำสงครามกันถึงช่วงบ่ายกองทัพซีเหลียงเริ่มมีอาการเหนื่อยล้า ทหารต้าโจวบนกำแพงเมืองเริ่มง้างสายธนูไม่ไหวเช่นเดียวกัน ตู้ซานเป่าก้าวไปหาไปชิงเหยียนจากนั้นกำหมัดรายงาน ฝ่าบาทน้ำมันและเชื้อเพลิงของเราใกล้หมดแล้วพะยะค่ะเชื้อเพลิงอื่นๆในเมืองที่พอจุดไฟได้ก็ไม่มีเหลือแล้วขวดบรรจุน้ำมันถูกใช้จนหมดแล้วเช่นเดียวกัน เมื่อครู่กระหม่อมไปสำรวจคลังอาวุธของพวกเรามาแล้ว หากซีเหลียงยังโจมตีพวกเราต่อเช่นนี้ลูกธนูของพวกเราคงพอใช้ได้ถึงแค่พรุ่งนี้เช้าเท่านั้นพะยะค่ะ ตอนนี้ตู้ซานเป่ารู้สึกเสียใจมากหากรู้เช่นนี้เขาคงไม่บุกไปโจมค่ายทหารของซีเหลียงคงไม่ยั่วโมโหจนพวกมันมุ่งหน้ามาโจมตีเมืองเจียงจือเช่นนี้ แผนการเดิมของฝ่าบาทคือรอได้รับข่าวแล้วค่อยเริ่มทำสงครามเช่นนี้กองทัพซีเหลียงจะได้แบ่งกำลังออกไปโจมตีทัพเสริมจากด่านเย่เฉิงและปล้นเสบียงอาหารจากเมืองไปหลงต้าโจวจะได้ลดแรงกดดันลงทว่าการวู่วามบุกไปโจมตีค่ายทหารซีเหลียงของเขาทำให้ซีเหลียงยกทัพบุกมาโจมตีเมืองเจียงจือก่อนเวลา ตู้ซานเป่าโทษตัวเองว่าทุกอย่างคือความผิดของเขา ฝ่าบาทคือเสี่ยวไปไซของกองทัพไป นางจะไม่รู้ข้อดีของการบุกไปโจมตีค่ายทหารของซีเหลียงก่อนพวกมันบุกมาโจมตีต้าโจวอย่างนั้นหรือ ฝ่าบาทคงไปสำรวจคลังอาวุธในเมืองเจียงจือมาแล้วฝ่าบาทคงคำนวณดูแล้วว่าหากบุกโจมตีค่ายทหารของต้าโจวตอนนี้แล้วกองทัพซีเหลียงยกทัพมาโจมตีเมืองเจียงจือเวลาอันควรเมืองเจียงจือคงต้านทานได้ไม่นานทว่าการอวดฉลาดของชาวทำทุกอย่างพังหมด ไปชิงเหยียนหายใจอย่างเหนื่อยหอบทหารต้าโจวเริ่มอ่อนล้าจนไม่มีแรงยิงธนูดังนั้นซีเหลียงจึงฝ่าด่านธนูเข้ามาใกล้เมืองเจียงจือมากกว่าเดิมแล้วทหารซีเหลียงเริ่มแบกบันไปมาวางพาดบนกำแพงเมืองเจียงจือแล้ว ดูเหมือนว่าแม่ทัพชราชุยซานจงจะไม่ได้แซงโจมตีเมืองเจียงจือพอเป็นพิธีอีกต่อไปแล้วเมื่อเขาแน่ใจแล้วว่าเมืองไปหลงจะส่งเสบียงมาให้เมืองเจียงจือในวันพรุ่งนี้เขาต้องการได้เสบียงพร้อมกับจับเป็นจักรพรรดินีแห่งต้าโจวให้ได้ก่อนที่ทัพเสริมของด่านเย่เฉิงจะบุกมาช่วยยอเหลือพวกนาง จากนั้นค่อยไปดักซุ่มโจมตีทัพเสริมของด่านเย่เฉิงจากนั้นจับตัวนางไปโจมตีด่านเย่เฉิงต่อ ฝ่าบาท ตู้ซานเป่าขุดหลุมลับไว้แล้วให้แม่ทัพตู้เปิดหลุมทางออกนั้นอีกครั้งแล้วให้องครักษ์ไปคุ้มกันฝ่าบาทหนีไปก่อนดีหรือไม่ขอรับเว่ยจงก้าวเข้าไปเสนอ ตู้ซานเป่าพยักหน้าอย่างแรง ฝ่าบาทเสด็จออกไปจากเมืองก่อนเถิดพะยะค่ะทรงไม่ต้องห่วงตู้ซานเป่าจะปกป้องเมืองเจิงจือจนตัวตายคนอยู่เมืองอยู่คนตายเมืองดับสูญพะยะค่ะ ยังไม่ไร้แรงถึงขั้นนั้นไปชิงเหยียนปรับจังหวะลมหายใจ นางรู้ดีว่าว่าตอนนี้นางคือขวัญกำลังใจของทหารต้าโจวหากนางทิ้งเมืองเจียงโจวไปในตอนนี้กองทัพต้าโจวต้องเสียขวัญและกำลังใจอย่างแน่นอน สงครามที่ทำมาทั้งคืนครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น กองทัพไปเคยถูกล้อมอยู่ในเมืองหลายครั้งท่านปู่ท่านพ่อและบรรดาท่านอาของนางสามารถยืนหยัดต่อต้านศัตรูด้วยเสบียงและอาวุธที่ขาดแคลนได้ นางมีเหตุผลอันใดต้องถอยหนีกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ